ครับวันนี้ผมมานำเสนอเตาเผาศพแบบปรับปรุงบูรณะอาคารเมรุทั้งหมดนะฮะที่อำเภอร่อนพิบูลย์จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตั้งแต่เราปรับปรุงเป็นไงบ้างนะครับ ไปดูกันครับ อาคารนี้คือ ปรับปรุงเรื่อง บูรณะใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แม้แต่เรื่องงานสี งานลายนะครับ แล้วก็ ตัวอาคาร นะครับ ทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะมีรูปของเก่าให้เปรียบเทียบดูนะครับ งานปรับปรุงนี้ใช้เวลาในการปรับปรุงอยู่ประมาณสามเดือนนะครับ จากเมรุเก่า มากนะครับ ปล่องแตกร้าว แล้วก็มาปรับ ทั้งใหม่หมดเลย ตอนที่ช่วงปรับปรุงเรามีเตาสำรองให้ทางวัดได้ใช้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้สะดวกในการ เผา นะครับ หรือปล่องเก่าออกแล้วติดตั้งปล่องสแตนเลส นะครับ ตัวนี้แล้วก็หน้าต่างจากหน้าต่างเก่าก็เปลี่ยนหน้าต่างใหม่ ลายจากเป็นลายเอาออกให้หมดเป็นลายใหม่ทั้งหมดนะครับ โอเค แล้วก็ปูกระเบื้องใหม่ทำสีใหม่ นะครับ แล้วก็ดูเตาจากเตาถ่านนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นเตาไฟฟ้าสามหัวเผา นะครับ ตัวนี้ หน้าเตา หน้าเตาเป็นแกรนิตเทาจีนนะครับ ตัวนี้ ข้างล่างเก็บกระดูกตาม อ่าข้างล่างเก็บกระดูก ข้างบนก็ประตูเตา มีไฟ ส่องด้วยนะครับ ตู้ควบคุม ของตัวอาคารเมนนะฮะ แล้วก็มีไฟตัวนี้เพิ่มเรื่องไฟฟ้ามานะครับ อันนี้ตู้ control นะครับ ตู้ control ก็สามารถที่จะมีรีโมท เราไม่จำเป็นว่าจะต้องเดินไปกดได้ เพราะเราใช้รีโมทปรับเป็น auto ก็ได้ครับ ใช้รีโมทตัวนี้ นะครับ ในการใช้ เป็นสามหัวเผานะครับ ก็มีเผาข้างเขาเรียกว่าเผาโลงนะครับ แล้วก็มีเผาควันด้านบนนะครับ แล้วถังน้ำมันสแตนเลสสองร้อยลิตร นะครับ ควบคุมปั๊มน้ำมันดูดน้ำมันขึ้นนะครับ ปกติ นะครับ อันนี้คือหัวเผาศพนะครับ ด้านหลัง อ่าโดยเวนโดยรอบนะครับของตัวเตา โอเค เดี๋ยววันนี้มีเผาศพจริงนะครับ อันนี้เรามีแถมรถเข็นให้ด้วย รถเข็นนะครับเผื่อใช้ เวียนศพนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวผม ขอเดินรอบๆอีกทีหนึ่ง ขอปรับ ถอยหลังนิดหนึ่งนะครับนี่ครับ โดยรอบระยะไกลๆ ใช้งบไม่เยอะนะครับ ใช้งบนิดเดียวเองแล้วบริเวณโดยรอบแล้วก็ทำบริเวณเพิ่มมานะครับแล้วก็ปูกระเบื้องเพิ่มมาอีก นะครับ โอเคขอบคุณครับ
จ้าจ้ายายายนะก็นาตาพี่น้องกับพี่น้องก็คุณปอปิ้ว แล้วก็นาตา อ่าพี่น้องก็คุณปอปิ้ว อ่าเป็นนาเป็นตาเป็นยาย มันพูดแต่ว่า บานทอนบานทอนอ่าบานทอนนี้พวกไปได้โอ้ยแล้วก็มามาคุณปอปิ้ว ไปได้การที่เดียวพวกไปแล้วก็ปอปิ้วมีชีวิตเออมีเดินหลอกนะแต่เป็นนอนรถไฟนี่นะไปกันเอาอยู่ได้ก็ไปพอก็ตายก็ไปแหก็ตายก็ไป อะไรก็มีห้าโกก็ไปไปห้าก็ไป ไปได้ให้กับน้ำก็ไปได้ให้ ไปอยู่เปี้ยวอะไรกับน้ำ เนี่ยกับพวกเราประชาสัมพันธ์กับว่าตะวันได้เดียวกัน ผมเปี้ยวนี่
นั้น นั้นเผาเผาเผาข้างเลย ตอนนี้ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่เร่งกัน อ่าเผาข้างเลย อ่ะปิดเลยปิดประตู ปิดเลย กดเลย
ไม่ไม่วัน แต่แบบว่ากันต้องเลยจะได้เป็นการ
อ๋อ หกร้อย ตอนนี้เราเผาศพไปได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว เปิดแค่ เผา เผาเผาศพตัวเดียวตัวเดียว ปิดหมดแล้วเผาควัน อุณหภูมิก็ขึ้นอยู่ที่หกร้อย นี่เลยครับ อ่ะ ตอนนี้เราใช้แค่เผาศพเบอร์เดียวนะครับอ่าเดี๋ยวผมไปได้ดูอีกทีเผาไปได้ครึ่งชั่วโมง นะฮะ ไปดูครับ ตอนนี้เราเผาศพอย่างเดียวนะเราไม่ได้เผาควัน นะครับ เผาควันนี่เราจะใช้แค่ประมาณยี่สิบนาที นะครับเพราะหลังจากโลงหมดแล้วอ่ะความร้อนจะขึ้นถึงหกร้อยเนี่ยเมื่อไหร่จะเกิดการ อ่าจะเกิดการว่า มันจะมีแก๊สที่ติดตัวมันเองได้นะครับ ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเผาควันแล้ว นอกจากเราต้องเคลียร์ หรือว่าดันศพเข้าไปนะครับ ต้องเปิด
ที่กองไง
จับจับกล้องให้ผมนะผมจะดัน
อ๋อ
อ่าจับไปนะผมจะถ่ายวีดีโอด้วยอ่ะโอเคเตรียมตัวดันเตรียมตัวดัน ตัวดูก่อน
ลองนิด ลองกินตัง เป็นโอ้กับปืนไม่เคยยัง
เห็นยัง
เรื่อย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  เรื่อยเรื่อยเรื่อย
เออเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย ลงลงไปใหญ่ขึ้นไปนะ เดี๋ยวเราดูว่า อ่าดันดัน ดันพอพอนิดนึง พอพอ ดันนี้ ดันนี้
ไปด้วยกันไหนมันก็
อ่าตรงนี้ พออีกนิดนึง อ่ะพอพอพออ่าพอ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 ตอนนี้เราเร่งเลย
มันไม่
สองสอง
ไปจะขึ้นตอนนี้ไม่แย่เลยมันยาผม
แรงนะ
แต่ถ้าว่าเพื่อนรู้ไอ้ด้วย
เอออย่างนี้เลย
ถ้าว่า
ลงมันเยอะ นะ
ช่วยกันมา
อ่ะเมื่อกี้เห็นจังหวะแล้วนะ เห็นไหมเพราะว่า ไม่ไม่ได้เขาเพิ่งถอดปลั๊กไม่ใช่เหรอเผายากครับเผายากอยู่ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ่าอ่าเราเราเราโกยออกมาข้างหน้าก่อนโกยทุกอย่างออกมาข้างหน้าก่อน โกยมาข้างหน้าก่อนแล้วจะเอาโกยขี้เถ้าโกยทุกอย่างออกมาข้างหน้าก่อน พวกขี้เถ้าทั้งหมดเลยโกยหมดเลยข้างในอ่ะเอาข้างในออกมาให้หมด ข้างในออกมาเลยข้างในเลยลากข้างในเลยนู่นเลยเออ อย่างไรโกยเข้ามาโกยเข้ามา นู่น ข้างหน้าไฟเลยเอองั้นแหละลากออกมาลากออกมา ลากมา ลากมาเยอะๆเลยเยอะๆเออลงมา นั่นแหละ เออแล้วก็ อ๋อติด ติด อ่าโอเคแล้วแหละแล้วก็ข้างหน้าศพอะโกยออกมาเลยพลิกหันพลิกไปทางซ้าย พลิกพลิก ครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวดูนี่ดูนี่เอาถือให้ผมหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวถืออันนี้นี่นี่นี่ นี่นี่อ่าพอ ไอ้นี่ เอาแบบไปเร็ว แต่ที่เท่าไม่ใช่หรอกอ่ะพอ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  เอาเขาเลยนี่ไม่มาเลย ดูก่อน อ๋อเหลือไม่เยอะแล้วนี่ อ๋อจะมีที่เท่าขวางไฟอยู่ไหม อ่าแต่ไม่เป็นไรอ่ะ แต่หลัง
หลังหลัง
อืม